สวัสดีครับ ผมนายวรเมธ เมฆเจีย วันนี้จะมาสอบแก้ตัว localhost เพิ่มลบแก้ไขครับ นะครับ แล้วเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง กดตัวแรกนะครับ Database Manager Version แล้วก็เป็น R R O O T เข้ารหัสครับแล้วก็สร้างฐานข้อมูลนะครับ D B Computer underscore Computer แล้วก็แล้วก็กดสร้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ D B underscore at T D C field ลงมือครับ ตรงนี้ก็ at T D underscore I D at T D underscore I D เออ name name ตัวนี้ name ครับ ตรงนี้ at T D R U U user ตัวนี้ at T D I I pass นะครับผม ตัวนี้ชนิดเปลี่ยนเป็น int นะครับ ก็ห้าตัวนี้ติ๊กตรงนี้นะครับ เพิ่มเติม auto แล้วก็สองห้าสิบหกสิบหกแล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ หน้านี้คือเสร็จแล้ว เข้า Dreamweaver ใส่ new site แล้วก็พิมพ์อ่าเว็บคอมพิวเตอร์อ่าแล้วก็ไลไล This พี ซี อยู่ที่อะไรดีนะครับ แล้วก็ AppServ แล้วก็ www แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่อ่าตั้งชื่อโฟลเดอร์อ่า web underscore computer นะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดสร้างโฟลเดอร์ img แล้วก็กด select แล้วก็ select แล้วมาลบ img ออกนะครับ แล้วก็มาที่เซิร์ฟเวอร์ มาที่บวกนะครับ อ่าตัวนี้ตัวตรงนี้เขียนว่าเว็บ เว็บ พิว เตอร์ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น local แล้วก็ กด img นะครับ แล้วก็ select แล้วก็ ลบ img ออก อ่า ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ขึ้น localhost แล้วก็ กด save อ่ากด ก๊อปเว็บคอมพิวเตอร์มาวางตรงนี้นะครับ กด save ปั๊บ แล้วก็กดรีโมทออก แล้วเป็น testing แล้วก็ advanced นะครับ แล้วก็กดที่แล้วก็กดที่ img แล้วก็ select แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ new php Chris อ่าอันนี้เป็น ยินดี ยินดีต้อนรับ ยินยินดี แล้วก็ save นะครับ f s เป็น พิมพ์ว่า index index dot php แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็มาที่ database แล้วก็ บวก แล้วก็ MySQL connection แล้วก็ พิมพ์ว่า con underscore web อ่า underscore com MySQL นะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุด ศูนย์จุดศูนย์ จุดหนึ่ง username คือรหัส อ่า root password root แล้วก็ database select เป็น db computer นะครับ โอเค แล้วก็ กด โอเคได้เลยครับ แล้วก็มาที่ building แล้วก็บวก แล้ว query แล้ว ก็ อ่า s underscore std ได้เลยนะครับ แล้วก็ โอเค แล้วก็มาที่ Dynamic Data ครับผม แล้วก็กดที่ All แล้วก็ หนึ่ง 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 นะครับ แล้วก็กดโอเค อ่า ตรงนี้เป็นชื่อ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ลำดับ ลำดับ ตรงนี้เป็น เป็นชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุล ตรงนี้เป็น อ่า ชื่อผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็รหัสผ่านครับ แล้วก็ enter มาเพิ่ม แล้วก็ new file พี เอช พี นะครับ Chris แล้วก็เป็นนี่ เป็นหน้าเพิ่ม เพิ่ม กด save อ่า เป็น add นะครับ dot พี เอช พี กด save ปั๊บ แล้วก็ อ่า ไปที่ building แล้วก็ query นะครับ แล้วก็ R R S underscore S T D กด none แล้วก็ S T D แล้วก็โอเคเลยครับ แล้วก็มาที่ insert record นะครับ แล้วก็มาที่ browse มาที่เป็น area นะครับ แล้วก็ std pass เป็น password field แล้วก็กดโอเคนะครับ เป็นตรงนี้เป็นชื่อนามสกุลนะครับ รหัสผู้ใช้ ชื่อผู้ใช้งาน รหัส รหัสผ่าน รหัสผ่านนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นตกลง ตกลง แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม สปาย แล้วก็ อันที่สอง แล้วก็ อ่า spy แล้วมากดตัว หนึ่งครับผม แล้วก็ห้า ไป ห้านะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนโค้ด เปลี่ยนโค้ดนะครับ มาที่ ตรงนี้เลยครับ volume ตั้งแต่จุดนี้ครับ กด กรุณา กรุณา กรอก ชื่อ แล้วก็มาเป็นตรงนี้นะครับ กรุณากรอกชื่อ ตรงนี้ก็ กรุณา กรุณา กรอก ชื่อ เฮ้ยกรอกรหัสผ่าน เซฟ โอเคนะครับ แล้วก็ ดีไซน์ แล้วก็ไปได้ index กดเนี่ยครับคลุมไปหมด แล้วก็มาที่ลิงก์แล้วก็มาที่ add นะครับ เอ้า ปิดปิดปิด ปิดนะครับ กดนี่ใหม่นะครับ แล้วก็มาที่ add แล้วก็มาที่ parameter แล้วก็ตรงนี้ add t add t d id แล้วก็ add t กดบวกนะครับ และ add t d id แล้วก็กดโอเค กด โอเคนะครับ Control Save แล้วก็ run เอฟ สิบสอง ได้เลยครับ อ่ากดเพิ่มนะครับ พิมพ์ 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 ตกลงนะครับ อ่า เอาเลยครับ แล้วก็มา เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ อ่ากด F เนี่ย กด เอฟ สิบสอง นะครับ เพิ่มนะครับเอาตกลง โอเคครับ อะไรนะครับ ตกลงนะครับ เพิ่มได้แล้วครับ แล้วก็ออกได้เลยครับ และทีนี้เรามาทำแก้ไขกันครับ แก้ไข อ่า ไป ไปที่ไฟล์ เดี๋ยวนะไปที่ index นะครับ แล้วก็มา อ่า คอลัมน์ แล้วก็ table คอลัมน์นะครับ แล้วก็ก๊อปตัวนี้มาวางตรงนี้ ก๊อปมาวางนี้ ลบนะครับ ประสานเซลล์นะครับ แล้วก็ เมนู อ่าอย่าอ่า แก้ไข ลบ เซฟนะครับ แล้วก็ไฟล์ new php ขีด แล้ว อ่า เป็นแก้ไขนะครับ แก้ไขมาที่ เซฟ แล้วก็พิมพ์ว่า edit edit dot php กดเซฟได้เลยครับ แล้วก็มาที่ build build query แล้วก็เป็น rs underscore member แล้วก็มาที่ non std โอเคครับ แล้วก็มาอัปเดตนะครับ กดที่อัปเดต record ครับผม แล้วก็กด back from std member กดที่ browse นะครับ แล้วก็ index โอเค กด อ่า ตรงนี้นะ แล้วก็วางนะครับ ที่พยาน record เป็น เปลี่ยนเป็นแก้ไขนะครับ แล้วก็กด save index นะครับ แล้วก็ ลิงก์คลุมตรงนี้แล้วก็มาลิงก์นะครับ แล้วก็มาที่ e edit แล้วก็มาที่ parameter แล้วก็พิมพ์ s s s t d i d แล้วก็ s t d i d แล้วก็กดโอเค แล้วก็โอเคได้เลยครับ กดส่วน save นะครับ แล้วก็กด run ได้เลยนะครับ อ่า กดแก้ไขนะครับ โอเคครับ แก้ไขได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ลบได้เลยครับ หาที่นะครับ ไฟล์ new พี เอช พี แล้วก็คลิกได้เลยนะครับ แล้วเปลี่ยน title เป็นลบนะครับ ลบ แล้วก็กด save แล้วก็ d e d e l dot p h p save นะครับ แล้วก็ query มาเป็น r s underscore mem เออโอเคนะครับ แล้วก็ delete record นะครับ มาที่ browse นะครับ แล้วก็ index แล้วก็โอเคนะครับ index คลุมที่ลบ แล้วก็มาที่ link นะครับ มาที่ delete del อ่ะอ๋อปิดนะครับ กดมาที่นี่แล้วกดที่เดียวนะครับ แล้วก็กดพารามิเตอร์ เอาเอาเดี๋ยวนะ S T D I D แล้วก็ S T D I D นะครับ ก็แล้วก็กดโอเคแล้วกด O โอเคนะครับ แล้วก็ save แล้วก็ run วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ